สวัสดีค่ะ ถัดมานะคะเป็นการบันทึกเกี่ยวกับการสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัตินะคะ และการคำนวณภาษีของเดือนกุมภาค่ะ เราจะกลับไปที่โปรแกรมนะคะ เราจะเลือกที่ไอคอนสร้างรายการเงินเดือนนะคะ ในช่องของเดือนปีนะคะ เราจะใส่ 022558 นะคะ คลิกปุ่มโอเคด้านล่างค่ะ โปรแกรมจะแจ้งว่าสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติเสร็จแล้วนะคะ 3 รายการ คลิกปุ่มโอเคค่ะ คลิก Cancel อีกครั้งนะคะ ถัดไปเราจะคำนวณในส่วนของภาษีนะคะ ให้เราคลิกที่ไอคอนคำนวณภาษีนะคะ เลือกเดือนนะคะก็คือ 022558 ค่ะ คลิกแบบใหม่นะคะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะแจ้งว่าคำนวณภาษีเสร็จแล้วนะคะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ กดปุ่ม Cancel อีกครั้งนะคะ เราจะไปดูว่าโปรแกรมสร้างรายการเงินเดือนและภาษีไว้ที่ไหนนะคะ ให้เราคลิกที่ระบบเงินเดือนนะคะ คลิกหัวข้อบันทึกข้อมูลนะคะ โดยคลิกเมนูรายการเงินเดือน OT และการลานะคะ ในส่วนของเดือนปีเราจะใส่ 022558 นะคะ คลิกโอเคค่ะ จะเห็นว่ามีรายการอยู่ 3 รายการนะคะ ก็คือสุขใจเก่งมาก ดีจริงแน่นอน และงามจริงดีพร้อมนะคะ เมื่อดูเสร็จแล้วให้เราคลิก Escape เพื่อออกค่ะ กด Cancel อีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จในการสร้างรายการเงินเดือนและคำนวณภาษีของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ